ช่างกระจอกว่ะพี่
ถ้าพี่รีบนะพี่ลองมาซ่อม โหพี่ รถพี่เนี่ยผมประกอบเสร็จตั้งแต่สามวันที่แล้วแล้ว เหลือน็อตอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันเข้าไม่ถึงไงประแจมันเข้าไม่ถึง
ช่างกระจอกว่ะพี่ แค่นี้ทำไม่ได้เหรอ
อ้าว อ้าวทำไมแฟนพี่พูดงี้อ่ะ พูดงี้มันดูถูกกันนะ
ก็มันกระจอกจริงเปล่าวะ
ถ้าพี่รีบนะ พี่ลองมาซ่อมเองเลยไหม พี่จะรู้มันยากแค่ไหน
มึงคิดว่ากูทำไม่เป็นเหรอ
เอาลอง
มาดิ
มันไม่ใช่ตรงนั้นพี่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่เห็นไหม
ตรงไหน
ลึกๆนะพี่เห็นไหมเข้าไปลึกๆลึกๆ
โอ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไหน โอ้
โอ้แล้วยืนไหมแพ้เขาแพ้หนังอยู่เนี่ย
นั่นนะไผ่นี่ ไอ้หยังอะ อ๋อ โฆษณาใช่ไหม อ่ะจัดไป
ประแจทด RIno ประแจดีมีคุณภาพไม่ว่าหลืบลึกแค่ไหนก็เข้าไปได้
ช่วยให้งานช่างง่ายขึ้นมาก เรียบร้อย เข้าหนังต่อแล้วนะ
มันตรงไหนนะ
ข้างล่างนะครับข้างล่างตรงนี้ นั่นแหละครับ เห็นไหมพี่เห็นไหม
ที่รัก
ไม่ใช่ข้างล่างข้างล่างนิดนึง
ที่รัก
เออ
ที่รัก เป็นบ้าอะไรยิ้มอยู่คนเดียวอะ
เออ มาพี่ผมดูให้ ผมบอกแล้วมันเข้าไม่ถึง ผมดูข้างล่างดีกว่า
ทำไมเท่อย่างนี้เนี่ย เราไม่ได้กลิ่นน้ำมันเครื่องติดผู้ชายแบบนี้มานานแล้วอะ เนี่ย อย่างนี้เลย
พี่ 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 ครับ พี่เป็นบ้าเนี่ยมายืนมองหน้าผมแล้วก็ยิ้มนะฮะ
ไม่มีอะไรมึงได้ที่ทำก็ทำไปสิ
เออโอเคพี่รอแป๊บแล้วกัน
ที่รัก อีกนานไหมเนี่ย
จ้ะ เออคงอีกสักพักอะจ้ะเอางี้ไหมมัน อากาศมันก็ร้อนเนาะ ตัวเองกลับก่อนไหมอะ
อะไรเนี่ย ร้อนก็ร้อน งั้นเขาเรียกรถกลับก่อนนะ
โอเคจ้ะ
เสร็จแล้วพี่เรียบร้อย
เสร็จแล้วเหรอครับ
ครับ
โอ้ เออผมขอบคุณนะ
เฮ้ยพี่ อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า พี่เป็น
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเห็นคุณตอนซ่อมรถให้ผม หัวใจผมมันก็รู้สึก สู้ซ่าบอกไม่ถูกอะ ว่าแต่ มีแฟนหรือยังครับ
ผม ผมมีแฟนแล้วครับ เดี๋ยว อีกสักพักก็คงมารับแล้วเนี่ยผมจะไปกินข้าวกับแฟนผม
ที่รักครับ เสร็จหรือยังครับ
นั่นไงคะแฟนหนู ไปก่อนนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คุณแม่ หนู